พากันมาตลาดพี่น้องมาหาซื้อแนวอยู่แนวกิน ช่วงนี้เวลาเกี่ยวข้าวเนาะ ว่านี่ก็ได้รับข่าวดี
สบายดีป่าลุง
ก็เลยพากันมาซื้อวันนี้
สบายดีป่าลุง
สบายดีเด้อพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน มาพี่น้องมาเบิ่งตลาดนัดอะย่างย่าง ตลาดนัดบ้านนาหอยปัง เด้ผู้สาวแสงแล้วลงอยู่ อยากได้เค้ก บ่เสียใจคือเสื้อผ้าเขาบ่มาลงพี่น้องเอ้ย หมวกสีเขียวหั้นนะเนย ให้ดีบักหามหน่อย
เกี่ยวเขาใส่ไปหันไปหนีก็ได้มันหนา ให้นุ่งสินมาเลย พอดีอย่างว่าตีนน่ะกับเกิบน่ะกับเขากันได้
<laughs> ไปยัง ได้เค้กเอาเค้กบ่ เค้กเค้ก เอดิตเอากล่องหนึ่งบ่
ห่อ20 บาทจ้า
เอากล่องหนึ่ง
กล่องหนึ่งบ่
ของอลิตกล่องหนึ่งบ่ เอ โอ้ยเนยพิงแห้งได้เนย
เอากล่องหนึ่งโอเค
โอ้ยแม่ซื้อทองแผ่ ได้ละ
ติดชื่อหน่อยๆนะ52 มันไม่ได้51ขายหู
แล้วพี่เทนกลับมา ถือให้อลิเนาะ
เขาบอกตัวใด
เอาโลดตัวใดก็ได้
มันหนาคือกันเด้ล่ะ
ตัวนี้มันสิมี
เอายังมีอันเดียวนะ
ขอบใจ ปะยัง
ผู้บ่าวก็เห็นบ่
ซื้อบุกล้วยพ่อใหญ่อ้อยแน่จักกุย
มาชื่อ มาให้ชื่อเป้อ มากล้วยเลย
ถุงเท่าใดนี่
มันถุงละ3 บาท มาชื่อป้ามีเค้ก
เอาถุงไหนก็ได้
เอาตัวเลือกแต่ก็ได้เลยเอาเลย ถุงละสาวละสาว
กล้วยมะพร้าว
ตัวป้าเด่น
พริก ไป น้องพ่อใหญ่เพ็ญ ป้าคือหน่วยใหญ่แท้
หน่วยซุมนี้นะ10 บาทก็ได้นี่ ตัวนี้เศร้า
อืม
ขอบใจเด้อลูกเด้อ นี่ร้อยเอาตัวนี้บ่ เอาแล้วเขาพัดไปแล้ว ผู้นี้เอาย้ำผู้นี้เขาพัดไม่ไพ่ลูก ขอบใจ ขอบใจ นี่ร้อยย้ำเด้อ โดย เด้อเอาร้อย มองมันบ่
ตามกอง 50แต่ว่า
ฮะเออมา10 บาทก็ได้ทุกอย่าง เอาจังหมากเอาว่าให้กล่องนึงเด้อ
พอดีเอาหมากหนึง
เออหมากนึงบ่ อันนั้นคือพัดเส้นร้อยใส่พังรถ เออ เอา9 บาทขอบใจเด้อ แม่น ขอบใจขอบใจข้างหน้าเอาหยัง
เลยเลยไปเลย หน่วยบังดูมันหน่อยๆนะแน่ เสือซื้อไปสุกมัน
มันจะบ่หอม อื่นได้หมักอันนี้เด้อ หมักเขือ
มะเขือเอาให้เฮาเนี่ย
โดย
เอา 20 บาท
พอได้ 9 บาทบ่
เอาหน่วยอ่อนๆเด้อค่ะอยากไปสุก
โดย เอายังมาป้า พริกหมักเขือบ่ อ่อนเด้มีแต่หมักอ่อนเลย งามงาม
แค่ฟังก่อน
ปิดเอาไปใส่ แก่ดอกมือก็ได้ เออแกบ่ได้แกอ่อนงาม พอดีอยู่ เอา20 บาทบ่เลย
อืม20 บาท
โม่เอาโม่แดงได้ครับแซ่บ
<laughs> เนื้อข่อยไปเป็นยิงได้ได้ไหน อัน20 บาทเนาะ
ๆโดย
อันนี้ซื้อซอยนะอาซาซื้อซอย
มันเช่าได้บ่าบ่ร้อย
บ่
แซ่บนะ ใส่กับไข่เนาะคือ
เออเปลี่ยนกันซื้อ แล้วจ่ายเงินแล้วก่อน20 บาท
9 บาท
เบิดแล้ว20 บาท ไส้กรอกไก่ ไปลูกไป ไปย่างไป ไปซื้อ ลูกชิ้นเนาะบัดนี้
อันนั้น20 บาท
มื้อได้บุญทรงเฮือน่ะ
มือสุดท้ายมือนี้
โอ้ ไปก็สิไปบุญทรงเฮือเนาะ อยากไปอยู่
เออไปมือนี้มือสุดท้ายล่ะ
โอ้ยากเกี่ยวข้าวจะสิได้ไปแล้วบ่ ไอ้พี่ลุงมาซื้อสิซื้ออยู่ลูกชิ้นนะ เอาเดี๋ยวเอาปรุงไว้ก่อนก็ได้ปรุงไว้ก่อน เออปรุงไว้หันก่อน
เออขายไหมเฮ้ย
มาเนยแม่น้ำซื้อซอย
เบิดเลย
เอาตัวใดลูก เอาสีแดงเอาจักไม้เอาจักลูกเอาเช้าบาท หมูเบิดตัวมาสวยบ่เฮ้ย
นั่นนะเห็นกองลายอยู่เลยเฮ้ย
เกี่ยวข้าวแล้วลอย เกี่ยวข้าวแล้ว
คนก็เริ่มลายแน่แล้ว
ใช่แจ่บ่ลอย โอ้ร้านนี้ก็มีบ่ เอ้หมอนี่บ่เห็นหมู
ขายไปเบิดสวนคะแนนเลย
เออ
คนน่ะบ่ขายบ่เฮ้ย
บ่ ช่องสิขายบ่ขาดคน
มันแย่มันบ่แย่เฮ้ย
ฮะ
มันแย่มันบ่แย่
รวมได้
ผักแน่
เออ
ทบละ10 บาทบ่
คันมันบ่รวมแล้วมาด่าติ๋มเด้อ
มันสั่งว่า
ของติ๋มเฮ้ย
ของซิมเฮ้ยของขาซื้อน้ำเขาเขาจะว่านั่นน่ะเนาะ
ปลาทู
ยังซีเฮ้ย
คันรวมขายอยู่ขายมาจาก
ลูกซีนชาวบาท
เออ
เอาแต่ได้ลอย
หลบเทใส่เทใส่อีห่ามึงเอ้ยอีห่ามึงกู
โลอะไร โลอะไรไหมคะ
60 บาทจ้า
คือกบ
เอาโลหนึ่งบ่ลูก
เอาโลหนึ่งคือเก่า
เฮ้ใช่ผมว่าเต้ก็ย่อยก็ย่อยเอาเขาประหารเราเอา
อะไรไม่รู้
ยังวะ ก็ได้ลายเลย
ได้ลายก็ยังลืมซื้อซอยมาซื้อโลด
ลิ้นหมูขายได้ไหน
สิ้นเจ้าเบิดเลย
เบิดเนาะเฮ้อ
บ่ลิ้นหมูขายโลได้ไหน
นู่นละโล
เออร้อย
ลูกศิษย์เจ้าเบิดเจ้าบ่ได้ขายพอดอก
อืม แม่นเบิดอะไร
เอา
เครื่อง
ก็ไปได้
ครึ่ง
ก็บ่ได้ลายเครื่อง
ของแน่ตอนมันยังก็ไปซื้อ
บ่ได้ตอนคอยมายืนนะมันเบิดแล้วเนาะสต้อยเอาถุงสุดท้ายนะเนาะ
แม่นแม่นเบิด
อีหยังจะได้ลูกซีนอีหยัง
ยัง เอาแต่ได้ครึ่งนึง
เอาลิ้นหมูน้ำครึ่งโล
จ้า
แซ่บบ่ กินไปน้ำอุ้ยระวังมันเหี่ยลูก งอเรือจะกินค่ะ
เอาอะไรจ๊ะ
โอ้ยายนะพาร้านย่างมันจะไม่ไปบ้าเด้
โอ้แมงเทนกับมามัน
ลูกจะบอกนะ
บรรยากาศในตลาดเนาะ อีกหน่อยก็ได้กินลูกชิ้น เขาก็พอได้ซื้อได้ใส่ได้จ่ายอยากกินหยังก็ซื้อกิน ได้ลูกชิ้นได้ข้าวผัด
อันนั้น110 บาท
เท่าไหร่ 110เนาะ ได้ครบแล้วเนาะ
เอ๊ะลูกศิษย์
ลูกชิ้นกุ้งนะ หามอยู่ว่า ใส่เลยเราไปใส่เอา20 บาท เราจะย่างมากก็ได้ลูก เอาผักหอมก่อน กำเท่าใดนี่ผักหอมป้อม
10 บาท
10 บาท เอากำหนึ่ง
พอบ่
หอมบัวเบิดบ่
หอมบัวหมด
ขายดี ไปเมื่อปะ เบิ่งเกิบกัน เออ เด้ งามได้แบบนี้เนาะ เกิบ
หยิบน้อยนะจะเต็มโป๊ก
อึ๊บ ได้อยู่แนวกินแล้ว มาแค่นเลยเด้ ใส่บ่รถไว้น้ำ ตัวของสุเจ้าน่ะซื้อเอาก็ได้มันเบา เอาลงมาซ่าหมหุง เขาบอกเขาพัดถือเอาก็ได้ มันบ่ได้หนักปานใด นั่นไปเกาะรถเพิ่นได้ลูก ดีมันบ่ขาดกล้วย อยู่มากินกับข้าว
ขึ้นรถไป
แซ่บบ่ เนี่ยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศในตลาด ซื้อลูกชิ้นให้มาหาแล้วก็เมื่อแล้วบัดนี้ครบแล้ว ชิ้นหมูก็ยังมีอยู่ ไข่ก็ยังมีอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชม ไปมา จักบาทละเพิ่นน่ะ ไว้ประมาณ 60 บาทเนาะจ้า พ้อกันใหม่เด้อจ้า สบายดี